อินเดียปากีสถานถล่มกันยับ นิวเดลียิงไฮเปอร์โซนิกบรามอใส่ปากี อิสลามบัดรัวขีปนาวุธสอยบินรบอินเดียไป 6 ลำ วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตนะคะศึกอินเดียปากีสถานกัน นั่นคือสงครามเอเชียใต้ปะทุค่ะ และก็เป็นน่ากังวลว่าจะขยายเป็นการสงครามแบบเต็มรูปแบบ จากสถานการณ์การกราดยิงที่แคชเมียร์ อินเดียประกาศว่าเป็นการก่อการร้ายและกล่าวหาว่าปากีสถานเป็นผู้สนับสนุนพวก IS ฝังตัวตั้งค่ายในดินแดนแคชเมียร์และในประเทศปากีสถาน อิสลามบัดปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้สนับสนุนก่อการร้ายแต่อย่างใด ต่อมาอินเดียและปากีสถานแตกหักทางการทูตก่อนเลย ขับไล่ทูตทั้งสองฝ่ายกลับประเทศ ห้ามวีซ่า ต่างปิดน่านฟ้าปิดชายแดนทุกจุด และในที่สุดเมื่อวานก่อนก็สาดกระสุนใส่กันที่ชายแดน เส้นแบ่งเขตระหว่างอินเดียปากีสถานในแคชเมียร์ ต่อมาค่ำลงจัดหนักทีนี้การโจมตีทางอากาศล็อตแรกของอินเดียเลยนะคะ ปรากฏว่าใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกบรามอที่ผลิตร่วมกับรัสเซียทำการโจมตี 9 แห่ง ทั้งในพื้นที่แคชเมียร์ที่ปากีสถานดูแลอยู่ และในพื้นที่ลึกเข้าไปในแผ่นดินของปากีสถานด้วย เขาจัดหนักโจมตีที่เมืองบาฮาวันบุระ อินเดียอ้างว่าทั้งหมดเป็นค่ายผู้ก่อการร้าย แต่ปากีแจ้งว่าส่วนใหญ่คือเขตอาศัยของพลเรือนทั้งนั้น มีทั้งโรงเรียนศูนย์แพทย์และมัสยิด ส่งผลการโจมตีของอินเดียทำให้พลเรือนชาวปากีสถานเสียชีวิต 26 ราย บาดเจ็บ 46 รายค่ะ ด้านปากีสถาน เจ้าหน้าที่ปากีสถานกล่าวว่า ครั้งนี้นับเป็นการสู้รบทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางอากาศของสองประเทศ มีเครื่องบินถึง 125 ลำ รวมสองฝ่ายนะคะ ต่อสู้กันบนท้องฟ้านานกว่า 1 ชั่วโมง สองฝ่ายต่างอยู่ในน่านฟ้าของตัวเองนะคะ ไม่ได้ล้ำพรมแดน ขณะที่ก็ยิงขีปนาวุธใส่กันไปมา ระยะห่างถึง 160 กิโลเมตร หรือ 100 ไมล์ ฝ่ายความมั่นคงของปากีสถานระบุว่า เครื่องบินรบอินเดียถูกสอยร่วง ขณะกำลังพยายามโจมตีปากีสถานจากน่านฟ้าของอินเดียเอง ทั้งหมดทั้งสิ้นสอยบินรบของอินเดียไป 6 ลำ โดรน 1 ลำ บินรบที่โดนสอยได้แก่บินรบของอินเดีย ที่ซื้อมาจากฝรั่งเศสนะคะ ราฟาเอลโดนไป 4 ลำ มิก 19 จากรัสเซียโดนไป 1 ลำ แล้วก็ซู 30 รัสเซียโดนไปอีก 1 ลำ ก็คือเป็นกองทัพอากาศ ประจำการในกองทัพอากาศของอินเดียนะคะ เครื่องบินรบเหล่านี้ล้วนซื้อมาจากพันธมิตรของอินเดียนั่นเอง ปรากฏว่าปากีสถานใช้ขีปนาวุธที่ผลิตโดยจีน และระบบ electronic warfare ของจีนทั้งหมดเลย เอาชนะได้ เรื่องนี้ได้รับการยืนยันเป็นครั้งแรกนะคะ ในสื่อและโซเชียลมีเดียเผยแพร่กันสะพัดว่าขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลของจีนรุ่น PL-15E ค่ะ ที่ถูกนำมาใช้ เป็นขีปนาวุธพิสัยไกล 300 กิโลเมตร ยิงกันประมาณ100กว่ากิโลเมตรก็ใช้ได้เลย ขีปนาวุธตัวเนี้ยเขาบอกว่าคนผลิตคือสถาบันขีปนาวุธทางอากาศของจีน CAMA กามา บางทีเรียกย่ออย่างนี้ค่ะคามา ตัวเนี้ย ปากีสถานซื้อจากจีนมานานแล้วนำมาใช้งานเป็นครั้งแรกสอยเครื่องบินขับไล่ราฟาเอล ของอินเดียซึ่งผลิตโดยฝรั่งเศส และก็ ใช้ติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ J-10CE ของกองทัพอากาศปากีสถาน ตัวที่สำเร็จโทษบินรบอินเดียก็คือ J-10CE ค่ะ มีข่าวว่าอินเดียสอยบินรบของปากีสถานไปหนึ่งก็คือ J-10 นี่เหมือนกันโดนไปหนึ่ง นักวิเคราะห์มองว่าจุดแข็งของปากีสถานคือความสามารถในการจัดการสงครามที่เน้นเครือข่าย เขาเรียกชื่อย่อระบบนะคะว่า C4ISR ย่อมาจาก เครือข่าย Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance and Reconnaissance ทั้งหมดนี้เป็นระบบเครือข่ายของ C4ISR นั่นแหละค่ะ แต่ว่า ไม่ต้องแปลยาวหรอกนะคะ นี่แหละก็คือการเชื่อมโยงระบบที่เกี่ยวกับสงครามทั้งหมด ดังนั้นชัยชนะของปากีสถานครั้งนี้ ที่สามารถสอยบินรบของอินเดียได้ถึง 7 ขณะที่อินเดียสอย J10 ได้เครื่องเดียว 7 นี่หมายถึงบินรบ 6 โดน 1 นะคะ อินเดียสอยได้เครื่องเดียว แต่ว่าทางการอินเดียยังไม่ยืนยันเรื่องนี้ อาจจะเขินที่ว่าสอยได้เครื่องเดียว จึงไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะของระบบอาวุธของแต่ละตัวของเครื่องบินนะคะ แต่เป็นชัยชนะของระบบการสงครามทางอากาศทั้งหมด ปากีสถาน เท่ากับว่าดูแล้วเหมือนกับเหนือชั้นกว่าอินเดียนะคะ งานนี้โมดีคิดหนักนะ หากใช้วิธีปิดทางแม่น้ำสินธุ ปากีสถานอาจทลายเขื่อนก็ได้ เพราะประชาชนปากีสถานหนุนเต็มที่ กลัวที่สุดก็คืออินเดียปิดกั้นทางของแม่น้ำสินธุนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักในการดำรงชีพของชาวปากีสถาน ตอนนี้สนามรบอินเดียปากีสถาน เหมือนเป็นสนามประลองอาวุธของมหาอำนาจไม่มีผิดเลย มีทั้งของฝรั่งเศสรัสเซียในฝ่ายอินเดีย และของจีนที่ฝ่ายปากีสถาน แต่ดูเหมือนว่ามหาอำนาจทั้งหลายต่างไม่ต้องการให้ศึกนี้บานปลายอย่างเต็มรูปแบบ และพากันอาสาออกตัวขอช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ งานเบื้องต้นนี้ก็คือสหรัฐอิหร่านต่างเสนอตัวเป็นกาวใจ มาริโอ รูบิโอ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ ออกมาทวีตแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยว่าจะรุดไปพูดคุยกับที่ปรึกษาทางความมั่นคงแห่งชาติของปากีสถานและอินเดีย พูดอย่างนี้หลังจากทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ว่า โอ้ยมันแย่มาก เคยเป็นพันธมิตรของสหรัฐทั้งนั้นแหละ ผมรู้จักพวกเขาดี เขาก็น่าจะหยุดได้แล้ว โรบิโอก็เลยพูดแบบนี้ วันที่ไปเยือนอินเดียบอกว่าสหรัฐพร้อมยืนเคียงข้างอินเดีย มาดูอีกรายหนึ่งก็คืออิหร่านนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน อารักชี ก็ไปเยือนนิวเดลีทันทีนะคะ หลังจากที่ไปเยือนอิสลามบัด เรียกร้องให้อินเดียและปากีสถานใช้ความยับยั้งชั่งใจ เพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดในภูมิภาคทวีความรุนแรงมากขึ้น ยังไม่ได้บอกนะคะ ไปพบแล้วผลเป็นไง เข้าไปพบทั้งสองประเทศเลย แต่วันนี้ก็เลยเหมือนวันพักรบค่ะ แต่จริงๆแล้วที่ชายแดน ประชาชนทั้งสองประเทศนะคะระอุเลย หลายจุดเอามาถือป้ายประท้วงประณามอีกฝ่าย สงครามโซเชียลของสองฝ่ายก็ยิ่งคุกรุ่นหนัก ทั้งในหมู่นักการเมืองและก็ฝ่ายประชาชน จีนยังนิ่งนะคะ ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วมีส่วนสำคัญในพื้นที่ไม่น้อย เพราะมีเขตปกครองส่วนหนึ่งในแคชเมียร์ด้วย งานนี้ใครจะลากจีนมาติดลม เพื่อจะกันจีนออกจากตะวันออกกลางใช่หรือไม่ สีจิ้นผิงก็น่าจะรู้ดี ขณะที่ความปั่นป่วนในทะเลจีนใต้และอาเซียนกำลังระอุไม่แพ้กัน ไม่ต้องดูที่ไหนค่ะ รอบบ้านเราไง เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ